ขอความรู้หน่อยครับช่างขนาดของคอท่อ กับขนาดลูก <coughs> โอเคนะครับ นี่ผมอัดหลายคลิปแล้วเนี่ย กูพยายามที่จะหาคำพูดที่จะย่อลงให้มากที่สุด เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ ผมพยายามที่จะรวบจะย่อเนื้อหามันให้เข้าใจง่ายที่สุด แต่อาจจะทำ2 EP นะครับ ในแนวทางของผมนะครับ ในเรื่องของการเลือกใช้ขนาดคอท่อเนี่ย สเปคท่อเนี่ยนะครับ เราจะยังไม่พูดถึงกำลังเครื่องยนต์แล้วกัน ผมจะเอาพูดแบบเรียบๆง่ายๆก่อน นั่นก็คือในเรื่องของที่ว่าผมจะกำหนดจากสเปคช่อง port นะครับจะกำหนดจากสเปคช่อง port ที่เราเปิดช่อง port ฝั่งไอเสียนะครับ สมมุติว่าเราเปิดช่อง port ฝั่งไอเสียไปเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 21 หรือ 22เปิดช่อง port ไอเสียเนี่ยอยู่ที่ 21 หรือ 22 มิลนะครับ และทีนี้ขนาดคอท่อเนี่ย เราอย่าไปเข้าใจว่า เอ้ย คอ 28 มันใหญ่ไป หรือมันจะมาเชื่อมโยงกันยังไง อธิบายตรงนี้ก่อนว่า เวลาเราวัดความโตนอกนะครับ ของคอท่อเนี่ย เราใช้เวอร์เนียร์วัดความโตนอกเนี่ยมันอยู่ที่ 28 จริง แต่ส่วนใหญ่สแตนเลสแล้วเนี่ยมันจะมีความหนาประมาณ 2 มิลนะฮะเพราะฉะนั้นรูในเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 25 หรือ 26 โดยประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จริง ๆ แล้ว พอดีวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่หน้าร้านนะครับ เมื่อคืนลอยกระทง ก็วันนี้ผมมาพักผ่อนที่บ้าน ถ้าอยู่หน้าร้านเนี่ยผมจะวัดให้ดูแล้วมันจะอธิบายได้ง่ายกว่านั้นนะครับเพราะมันจะเห็นตัวเลขผมจะใช้เวอร์เนียร์วัดให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันจะอยู่ราวๆนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ พอเวลาเราใส่คอท่อเข้าไปเนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางมันจะรับกับช่อง port พอดี เวลาเครื่องยนต์ทำงานมันคายกำลังออกมานะครับ มันก็จะ balance กันพอดี แต่ทีเนี้ยเราลองสังเกตนะครับว่า คอท่อแต่ละสเปคเนี่ย สมมุติเราเวฟ110ไอลูก53เหมือนกัน แต่สเปคงานท่อแต่ละสำนักจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสำนักจะไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกใช้มันอยู่ที่กำลังเครื่องยนต์นะมันอยู่ที่กำลังเครื่องยนต์อีกนะ อย่างสมมุติว่าเอ้ยเราทำ110ไอลูกเอาลูกคลิกก่อนแล้วกันลูกคลิกนะครับเดี๋ยวไปต่อ EP 2